สวัสดีเพื่อนๆผมใครที่มีจอยในส่วนของตัว gaming pad แบบนี้นะครับที่ยืดแล้วจับมือถือได้นะครับในส่วนของตัวจอยบลูทูธแบบจอยสติ๊กทั่วไปนั่นเองครับผมก็สามารถที่จะใช้งานในส่วนของตัวแอป ppsspp นั่นเองครับผมก็เดี๋ยวเราจะมานะครับดาวน์โหลดจำลองในส่วนของตัวเกม PSP นะครับแล้วยัดเกมที่เป็น .rom ของ PSP เข้าไปในตัวเครื่องนะครับตัวนี้นะครับสามารถใช้งานแอป ppsspp นะครับบน Android และ iOS ได้นั่นเองเพื่อนๆในส่วนของตัวจอยแบบนี้รองรับหมดเลยนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับสำหรับมือถือ Android หรือในส่วนของมือถือ iOS หรือว่าในส่วนของตัว iPad นั่นเองครับให้เพื่อนไปดาวน์โหลดตัวแอปนะครับที่มีชื่อว่า ppsspp นั่นเองครับผมเข้าไปที่ Store นะครับผมแล้วก็ไปค้นหานะครับในส่วนของตัวแอป ppsspp นะครับผมก็ค้นหาตามนี้เลยนะครับแล้วก็กดค้นหาเข้าไปนะครับชื่อแอปจะเป็นชื่อแบบนี้เลยเพื่อนในส่วนของตัวโปรแกรมจำลอง PSP นะครับกดติดตั้งเข้าไปเลยเพื่อนอันนี้แบบง่ายๆเลยนะครับเราสามารถที่จะใช้งานมือถือนะครับมือถือ Android นะครับจะลื่นไหลแค่ไหนภาพชัดแค่ไหนขึ้นอยู่กับรุ่นและสเปคมือถือด้วยนะครับก็แนะนำนะครับสเปคก็ราคาหมื่นขึ้นไปกำลังดีนั่นเองเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผมในส่วนของตัวแอปนั่นเองครับ พอเราดาวน์โหลดเรียบร้อยติดตั้งเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะกดเล่นได้เลยนะครับตัวนี้นะครับกดเล่นเข้าไปนะครับในส่วนของตัวแอปก็จะพาเข้าสู่ ตัวแอป ppsspp นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะกดนะครับตกลงตรงหน้านี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเลือกในส่วนของตัวไฟล์เกมนั่นเองครับผมว่าเกมอยู่จุดไหนเราก็สามารถที่จะเลือกกันได้นะครับเราสามารถที่จะสร้างโฟลเดอร์นะครับผมขึ้นมาได้เลยนะครับผมแล้วพิมพ์โฟลเดอร์คำว่าเกมนะครับ ppsspp นะครับแล้วก็กดสร้างเอาไว้นะครับผมแล้วก็ใช้โฟลเดอร์ ที่เราจะเอาเกมมาวางนะครับผมในส่วนของตัวแอป ppsspp ตัวนี้นะครับกดอนุญาตเข้ามานะครับแล้วก็กดตกลงนั่นเองครับผมก็เรียบร้อยนะครับอันนี้คือหน้าหลักเลยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะเอาเกมนะครับดาวน์โหลดนะครับตามออนไลน์มาลงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเว็บดาวน์โหลดเกมตัวนี้นะครับเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับในส่วนของตัวจอยต่างๆนะครับที่รองรับนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้สามารถที่จะกดแล้วเอาไปใช้งานกันได้นั่นเองครับผมแล้วก็สามารถที่จะออกก่อนนะครับผมออกไปเลยนะครับตัวนี้นะครับตัวแอปนะครับให้เพื่อนเข้าไปที่ Google นะครับวิธีการดาวน์โหลดเกมนะครับไฟล์เกม PSP นะครับจำลองในมือถือของเราด้วยแอป ppsspp นะครับผมจะลองดาวน์โหลดเกมตัวนี้นะครับผม Hero นะครับ Naruto นั่นเองครับผมเดี๋ยวขอลองดาวน์โหลดก่อนว่าจะ เร็วหรือเปล่านะครับ ขึ้นอยู่กับไฟล์เกมบางไฟล์เกมก็อยู่ที่1กิกนะครับ1กิกกว่านะครับผม หลักแบบ ไม่กี่ร้อยเมกอะไรเงี้ยลองดูนะครับเนี่ยเห็นไหมก็อยู่ประมาณสัก200เมกนะครับเกม Naruto นะครับ Ultimate นะครับ Ninja นะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดกันได้นะครับ พวก God of War นะครับผมเกมดังๆใน PSP นะครับยุคเก่าๆนั่นเองครับที่เรา ใช้งานนะครับในเครื่อง PSP อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะดาวน์โหลดตัวไฟล์ ROM เกมตัวนี้นะครับเอามาลงที่มือถือของเราได้นะครับผม ตัวนี้นะครับก็ลองดูกันเดี๋ยวรอดาวน์โหลดครับประมาณสัก 10 กว่านาทีเพื่อนๆ หลังจากที่เราดาวน์โหลดในส่วนของตัวไฟล์เกมที่เป็น .rom ของ PSP เรียบร้อยนะครับเราก็สามารถที่จะ add ตัวไฟล์นะครับที่เราดาวน์โหลดมาแบบนี้นะครับผมในส่วนของตัวโฟลเดอร์นั่นเองครับผมแล้วก็ ไปไว้ในโฟลเดอร์ที่เราตั้งชื่อเอาไว้นั่นเองครับผมมาเดี๋ยวเราจะแยกไฟล์นะครับเราต้องทำการแยกไฟล์ก่อนนะครับเปิดในส่วนของไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็ทำการแยกไฟล์นะครับผมแล้วก็เอา ไฟล์ตัวนี้ครับผม ย้ายไปอยู่ในส่วนของตัวไฟล์ ISO นะครับผมที่ตัวโฟลเดอร์แอปไฟล์ส่วนตัวนั่นเองครับผมในส่วนของตัว iPad iPhone ก็มีนะครับผมพอเราเข้ามาอย่างนี้เสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก200กว่าเมกครับผมก็จะมีในส่วนของตัวไฟล์ตัวเกมนั่นเองครับผมในส่วนของเกมที่เรานะครับแตกไฟล์หรือว่าแยกไฟล์ออกมานะครับ254 เมกนั่นเองครับผมแล้วเราก็สามารถที่จะทำการนะครับผมย้ายนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับแล้วไปไว้ในโฟลเดอร์นะครับในส่วนของเกม ppsspp ตัวนี้นะครับแล้วก็ย้ายมาที่นี่ได้เลยนะครับผมเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถที่จะไปในส่วนของตัวแอปนะครับ ppsspp นะครับที่เราดาวน์โหลดมาตัวนี้นะครับว่าเกมเนี่ยเข้าไปหรือยังนั่นเองเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดยังไม่ขึ้นนะครับให้เพื่อนไปติ๊กคำว่าเรียกดูตัวนี้นะครับผมแล้วก็กดนะครับใช้โฟลเดอร์นี้อีกหนึ่งรอบกดอนุญาตนะครับเกมที่เราดาวน์โหลดมามันจะเด้งมานะครับแล้วก็ แต่ละตำแหน่งเนี่ยมันจะบวกเกมมาเรื่อยๆนะครับจนเต็มหน้าจอตัวนี้นะครับก็หลายบรรทัดเลยถ้าเกิดเรามีหลายเกมนะครับเบื้องต้นนะครับก่อนที่เรานะครับจะทำการเชื่อมต่อด้วยจอยแพดแบบนี้นะครับเป็นแบบหนีบนะครับมือถือแบบนี้นะในส่วนของตัวจอยสติ๊กนะครับเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะมา connect ให้เพื่อนได้ดูนะครับว่าเกมนะครับ PPSSPP นะครับเราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมากเลยทำการเชื่อมต่อนะครับตัวจอยเข้าไปสามารถควบคุมได้เลยนะครับผมเบื้องต้นนะครับ ให้เรานะครับกดนะครับในส่วนของแต่ละจอยนะครับ กดให้เป็นในส่วนของตัว Wireless Controller นั่นเองครับผมก็สามารถที่จะกดกันได้นะครับ แล้วแต่จอยนะเพื่อนๆเรากดเรียบร้อยเปิดจอยขึ้นมานะครับ เราเข้าในส่วนของตัวบลูทูธตัวเครื่องมือถือของเรานะครับผมบลูทูธนะเพื่อนย้ำนะ ให้ทำการ Connect นะครับคำว่า Wireless นะครับ Wireless Controller แบบนี้นะครับ อย่าลืมนะ ให้เปิดโหมดเป็นโหมดแบบ Windows เพื่อนๆ โหมดในส่วนของตัวจอยแบบ Windows ปกติของเรานั่นแหละเพื่อนๆ เป็น Wireless Controller นะครับผมแล้วเราก็สามารถที่จะไป Connect แบบนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหม จับ Connect เรียบร้อยนะครับ จับคู่ได้เลยนะครับผมตัวจอยอย่างนี้ก็จะจับคู่ Detect เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอามือถือนะครับ ไปจับแบบนี้นะครับผมแล้วก็เปิดในส่วนของตัวเกมนะครับ ppsspp นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะควบคุมได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของตัวจอยเห็นไหมสามารถที่จะเลื่อนนะครับผมในส่วนของ Analog นะครับผมตัวซ้ายนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะไปตั้งค่านู่นนี่นั่นนะครับ สามารถที่จะไปเลือกได้นั่นเองครับผมเห็นไหมกดได้เลยนะครับ แต่เราจะเล่นเกมใช่ไหมแล้วก็กดในส่วนของตัว A นะครับผมด้านนี้กดปุ๊บ A เลือกนั่นเองครับผมก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ใช้งานมือถือจำลองนะครับ เครื่อง PSP นะครับ ใช้ในส่วนของตัวไฟล์ ISO หรือว่าไฟล์ ROM ของตัว PSP มาเล่นที่เครื่องมือถือนะครับผมด้วยแอป ppsspp แบบง่ายๆเลยเพื่อนๆเห็นไหมเราก็สามารถที่จะเปิดนะครับ ออกทั้งภาพและเสียงเพื่อนๆอู้ดีว่ะ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ลองดูกันได้นะครับ นี่เลยนะครับ กด new กด new นะครับเห็นไหมสามารถกดนี่ได้ด้วยนะครับ กดเลือกได้เลยนะครับ อันนี้สะดวกนะครับ ผมสะดวกเลยนะครับ กดไปเลยนะครับ ผมจะกดว่ามั่วไปเลยนะ กดแบบ easy ไปเลยนะครับ เล่นเพื่อนนะครับ สักหนึ่งรอบ มาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองในส่วนของตัวจอยสติ๊กว่าเล่นได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูจอยแบบจอย gaming pad นะครับ แบบจับมือถือแบบนี้กันก่อนนะเพื่อนเห็นไหมในส่วนของตัวจอย gamepad แบบนี้นะครับผมรุ่น MC100 นะครับตัวนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ สามารถที่จะซื้อเอาไปใช้งานได้นะครับ อย่าลืมนะ iPhone ก็ใช้ได้นะครับ iPhone iPad นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ iPad จอยใหญ่อาจจะจับไม่ได้ แนะนำ iPhone นะครับ ในส่วนของตัว Android ต่างๆ ครับผม ความแรงขึ้นอยู่กับสเปคด้วยนะเพื่อนๆ แล้วแต่สเปคมือถือนะครับผมก็ลองดูกันนะครับผม มานะครับผมต่อสู้นะครับว่าจะสนุกสักแค่ไหนครับผม นี่ไงฟึบโอ้โหมาวะนะครับผมกดจะกดตัวร่างก็ได้นะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงนะครับผมหรือว่าจะกดในส่วนของอนาล็อกก็ได้นะครับผมกดฟึบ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 เราลองดูนะครับผมเพื่อนๆตัว LR นะครับก็มี RL นะครับผมตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานกันได้เหมือนกันนะครับผม สุบสุบ โอ้โหเรา เอาลูกตกนะครับผม ไป โอ้โหเรียบร้อยนะครับแต่ยังไม่ตายนะครับผม ชุบโอ้โหโอ้โหโอ้โห เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้โอเคเดี๋ยวผมออกเลยแล้วกันเพื่อนๆเดี๋ยวผมออกเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับในส่วนของตัวจอยแพดอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาต่อนะครับ test ด้วยจอยสติ๊กนะครับผมขอปิดตัวนี้ก่อนเพื่อนๆขอปิดไปสำหรับจอยแพดนะครับเล่นได้ปกติเลยเพื่อนๆขอปิดแป๊บหนึ่งนะครับผมมาขอปิดก่อน โอเคมาต่อในส่วนของตัวจอยสติ๊กนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีจอยสติ๊กแบบนี้นั่นเองครับผมแล้วก็สามารถที่จะเปิดตัวจอยสติ๊กที่เป็นแบบบลูทูธนะครับมันจะขึ้นในส่วนของตัวจอยนะครับผมนี่อย่างนี้เลยเพื่อนๆเห็นไหมจอย Xbox Wireless Controller นะครับเราก็สามารถที่จะ Connect ได้นะครับสำหรับตัวจอยนะครับ Connect เรียบร้อยนะครับขึ้นเป็นจอย Xbox Wireless Controller ก็ได้นะครับผมเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปที่ตัวแอปตัวนี้เลยนะครับผม ppsspp นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามา test ให้เพื่อนได้ชมกันนะครับผมมาโอเคแบบนี้เลยนะครับผม สามารถที่จะกดได้เลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมสามารถที่จะกดนะครับผมเนี่ยกดแบบนี้ได้เลยนะครับมาเดี๋ยวขอไว้ตรงนี้ก่อนโอเคนะครับนี่แบบนี้ กดนะครับได้เลยเนี่ยเรามากดที่ตัวเกมนะครับ มาเล่นอีกสักหนึ่งรอบนะครับด้วยจอยสติ๊กนะครับผมแล้วก็ฝากกันด้วยนะครับเพื่อนๆที่สอบถามเข้ามาจากคลิปเร็วๆนั่นเองครับผมก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมา test เกมแบบนี้ให้เพื่อนได้ดูนะครับสำหรับจำลองนะครับเครื่อง PSP บนมือถือนั่นเองครับผมด้วยแอป ppsspp นะครับมานะครับผม โหลดไปนะครับผมอ๋อ save ยังไม่มีเพื่อนๆเราต้องเล่นไปก่อนนะครับผม ฟืบนะครับเอ้ามากดผิดอีกโอ้ กดผิดนะครับกด new นะครับผมเลือก new ก่อนนะครับ new game สำหรับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆน้องๆนะครับที่สนใจก็อย่าลืมนะครับผมเราก็เอาไว้เล่นยามว่างกันได้นะครับผมในส่วนของตัวจอยและในส่วนของตัวแอปนะครับแล้วไฟล์เกมนะครับไฟล์เกมเราดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปในส่วนของตัวแอปดาวน์โหลดฟรีได้เลยนะครับแต่ในส่วนของตัวจอยนะครับจอยสติ๊กแบบนี้ในส่วนของตัวจอยแพดแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปสั่งซื้อกันได้นะครับผมเอาไปใช้งานกันได้อย่าลืมนะครับเปิดเป็นโหมด Wireless Controller นะครับสำหรับในส่วนของตัว Windows นะครับเป็นโหมดเดียวกันนะเพื่อนมือถือนะครับบางทีในส่วนของตัวจอยเนี่ยมันจะมีหลายโหมดใช่ไหมหลายโหมดนะครับเราก็เลือกเป็นโหมดแบบปกตินั่นเองครับผมสำหรับ Wireless Controller Xbox Controller นั่นเองครับผม ก็สามารถใช้งานได้อย่างนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องตั้งค่านะครับ ปุ่มมันจะตรงกันเป๊ะเลยนะเพื่อนๆเห็นไหม L นะครับผม L R อย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ลองดูนะครับผมขอดูท่าก่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นนะเกม PSP ผมก็ หลังๆเพิ่งจะมานะครับผมฟึบโอ้ยเอ้ยสวยวะสวยสิเพื่อนๆโอ้โห อย่างดีครับผมเล่นอย่างสนุกเลยเพื่อนๆก็ถ้าเกิดว่างๆนะใส่หูฟังด้วยนะแจ่มเลยเพื่อนใส่หูฟังเราเล่นนะครับอยู่คนเดียวนะครับผมก็สามารถใช้งานได้ จุ๊บจุ๊บ เอาฟึบ ลองดูซิจะแพ้หรือว่าชนะนะครับจะแพ้หรือว่าชนะชนะหรือว่าแพ้ครับผมก็ลองดู ชุบ ชุบชุบ สวยสิสวยงี้สวยสิ นารูโตะ ยิ่ง God of War ยิ่งสนุกนะเพื่อนไฟล์มันใหญ่ครับเมื่อกี้ผมจะดาวน์โหลดก็ขออภัยนะครับดาวน์โหลดไม่ทันขอรีวิวแบบในส่วนของเกมที่มันไม่หนักมากครับผมโหลดไม่นานครับผมก็สามารถใช้งานได้อย่างเงี้ยนารูโตะนะครับผม200กว่าเมกเพื่อนๆ God of War กิกกว่าเพื่อนกิกกว่านะครับใช้เวลาดาวน์โหลดนะครับเน็ตแรงๆก็ดาวน์โหลดได้นะครับผม สบายสบาย โอเคนะครับ เจอนะครับ ulti ไปนะครับปึ้งปึ้งปึ้งเลยนะครับโอเคนะครับผม โอเคนะผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับในส่วนของการเซตค่านะครับในส่วนของตัวการ add เกมนะครับในระบบแอป ppsspp นะครับด้วยมือถือของเราไม่ว่าจะเป็น Android นะครับเครื่องไหนนะครับก็สามารถที่จะทำได้นะครับในส่วนของตัวมือถือ iOS iPhone ก็สามารถทำได้ในส่วนของตัวจอยนะครับผมจอยแบบนี้นะครับผมเราก็สามารถที่จะเอามาเชื่อมต่อนะครับมือถือของเรานะครับแล้วเล่นได้เลยโดยที่เราไม่ต้องตั้งค่าปุ่มนั่นเองครับผมก็เดี๋ยวเราเจอกันครับคลิปหน้านะครับว่าจะเอาเทคนิคดีๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับในส่วนของตัวอุปกรณ์เล่นเกมนะครับผมแล้วก็ใช้กับมือถือนั่นเองครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าครับ